ผลการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน ประกอบการพิจารณาส่งเสริมและคัดเลือกคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวปริญญา ถุนพุฒดม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 คุณธรรมด้านความพอเพียง ปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง บริหารจัดการตนเองอย่างเป็นระบบ รู้จักพึ่งพาตนเอง ส่งเสริมให้ครู นักเรียนและบุคลากร น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเลี้ยงตนเองได้ และอยู่อย่างมีความสุข ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส. ระดับเงิน ใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการปฏิบัติงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม สามารถประสานงานกับองค์กร เครือข่าย ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ได้ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานและสังคมในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นการทำงานแบบมีส่วนร่วม และส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนช่วยเหลือสังคม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีตามโอกาสที่ได้รับ ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้การยอมรับและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน คุณธรรมด้านความกตัญญู ดูแลมารดาผู้มีพระคุณตามกำลังความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะ มีความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยการนำคณะครู นักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ของทั้ง 3 สถาบันอยู่เสมอ ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่น มีความกตัญญูรู้คุณองค์กร โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ได้รับการเรียนรู้ตามสมรรถนะหลักของหลักสูตร ปฏิบัติตนและส่งเสริม ปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่น รักษาสิ่งแวดล้อม ใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day และร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ คุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนด้วยความถูกต้อง และคำนึงถึงนักเรียน ครู บุคลากรในโรงเรียนและสังคม ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงแก่บุคลากรของโรงเรียน ปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก รักษาคำพูดที่ให้ไว้แก่ตนเองและผู้อื่น คุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ปฏิบัติงานในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ไม่ส่งผลกระทบต่อทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ทั้งในและนอกเวลาราชการ ยึดหลักพรหมวิหาร 4 ร่วมกับอิทธิบาท 4 ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครูและบุคลากรในโรงเรียน สร้างและใช้นวัตกรรมในการพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ให้เป็นผู้มีคุณธรรม คุณธรรม ด้านอุดมการณ์คุณธรรม อุทิศเวลาในงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นในเรื่องการตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาในการมาปฏิบัติราชการ การเข้าประชุมและร่วมกิจกรรมตามกำหนดการ มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชนและสังคม เข้าร่วมกิจกรรมขององค์กร ชุมชนและสังคมเสมอมา อดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างให้แก่ครูในการปฏิบัติงาน มีการประชุม วางแผนงาน คอยชี้แนะให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา เข้ารับการอบรมคุณธรรมตามที่หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องให้การอบรม เอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย มีหลักการทำงานของตัวเองที่ปฏิบัติมาโดยตลอด โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาท 4 ด้วยความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน ทำให้ผลการทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาอย่างเต็มความสามารถ เป็นแบบอย่างให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ความช่วยเหลือ ปรึกษา แนะนำ วิธีการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และคนในชุมชน โดยให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน มีความรู้และความสามารถตามศักยภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ประกอบการพิจารณาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566